ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว เป็นแนวทาง1 ตุลา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางวิ่ง10ล่าง ก็ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน789นะ94ก็ผ่าน37ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 0 5 7นะ57 0 2ตัวนะท่าน 0 2ตัวแนวทาง10ล่างนะขอบคุณจริงๆ ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่ล่าง10หน่วย และก็คัดด้วยแต้ม แบ่งปันแนวทางหลัก10หลักหน่วยและก็แต้ม แบ่งปันชุด 01 0 3 0 9 2 1 2 3 2 7 2 9 3 8 3 9 4 1 4 7 4 9 4 9 4 8 4 9นะ รวม13ชุดนะ รวม13ชุดเป็นแนวทาง2ตัว2ตัวล่างนะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทาง มหาโชตินะ แบ่งปันเน้นล่างคู่เดียว เน้นล่างคู่เดียว16 16นะ แบ่งปันคู่เดียว16รอง06แบ่งปัน2ชุด แบ่งปัน2ชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ ผ่านนะท่าน73 73นะท่าน ผ่านวิ่ง6กับ7และก็คู่73 37ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีกแล้ว เราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6กับ7 6และก็7เน้น6คู่6 160 72 75 2 7 5 1 6 0ก็ขอบคุณข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับ เป็นแนวทาง10 หน่วยบน2ตัว ก็ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็ผ่าน2ตัว วิ่ง แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน3 7 3 7นะ3และก็7วิ่ง10หน่วยบน แนวทางที่แล้ว26ผ่านครบ04ผ่าน0 26ผ่าน6นะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 7 3 7 2 2ตัว ก็ขอบคุณจริงๆครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางดับ10หน่วยแบบ4ตัวนะท่าน4สูตรนะ ก็ อดีตก็มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่5 4 5 4 5 8 5 4 5 8สรุปแล้วก็ดับ 5ดับ4แล้วก็ดับ8นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะแนวทาง ดับ เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้นะ ท่านก็แบ่งปันหลาย แนวทางนะดับ10หน่วยนะ ต่อไปครับใบนี้ดับหลักร้อย จัดดับ10หน่วยมาเป็นดับหลักร้อยแบบ4สูตร4แถว อดีตก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมนะดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ดับ3ดับ8ดับ0นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ตัว ดับ4ตัวหลักร้อยนะไม่ชูนนะ แนวทางที่แล้วก็ชูน8นะชูน8แนวทางใหม่นี้ไม่ชูน6 3 8 0ดับหลักร้อยเป็นแนวทางให้พิจารณาด้วย ใบนี้ครับดับหลักหน่วยนะดับหลักหน่วยแบบ4ตัว4แถว สูตรนี้อดีตผ่านนะ อดีตผ่าน ก็มีหลุดบ้างนะดับ2แนวทางที่แล้วหลุดนะ6 6 2หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 8 2 3 8 8 2 3 แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะ ดับหลักหน่อย ก็ ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามา ผ่านมาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยครับผมขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ดับ10บน ดับหลัก10บน ท่านก็แบ่งปันดับ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ4100 4100ชน0ก็มีหลุดบ้างนะ606หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ41แล้วก็0นะชน0ก็เหลือแค่3ตัว410ในทางที่แล้ว9284สรุปแล้วผ่านนะท่านหลักร้อย ใบนี้ครับ เป็นแนวทาง2ตัวล่าง8ชุดนะ ท่านก็แบ่งปันแนวทางหลัก10หลัก หน่วยแล้วก็คัดด้วยแต้ม ก็แบ่งปันเหลือ03 09 23 29 38 39 48 49รวม8ชุดนะรวม8ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้อีกหนึ่งแนวทาง2ตัวล่าง อีกหนึ่งแนวทาง2ตัวล่าง10หน่วย คัดด้วยแต้มเหลือเด่น ก็แบ่งปันคู่01นะท่าน01 03 09 21 23 27 28 29 3 7 3 8 3 9 4 1 4 7 4 8 4 9 8 1 8 3 8 7นะ ก็เป็นแนวทางชุด2ตัวล่างอีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางวิ่ง2ตัว บนนะท่าน วินที่ 0123678 9 ท่านก็จับคู่ 01 02 03 06 07 08 09 1 2 1 3 1 6 1 7 1 8 1 9 2 3 2 6 2 7 2 8 2 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 ตามด้วย 89 ก็แนวทางวินจับเข้าชุด2ตัวครับนะ ขอบคุณมากจริงๆข้อมูลแนวทางต่อไปครับผมใบนี้ก็ XJ XJ วิ่งล่างเด่นล่าง วิ่งล่างเด่นล่าง แนวทางที่แล้วแบ่งปัน 3 4 3 4 ผ่าน 3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่ 7 7 8 นะท่านผู้ชม 7 แล้วก็ 8 แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง เด่นล่างด้วยครับผม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทางครบรสน แนวทางครบ110หน่วย ท่านก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 80 39 46 นะ 80 39 46 นะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทางนะเน้น803นะ เน้น3ตัว ก็ ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทางนะ ก็คลิปหน้าจอได้นะจากฝั่งซ้ายไปขวา3ตัว รอง946นะท่านผู้ชมนะ รอง9กับ4แล้วก็6ก็เป็นแนวทางครบรสน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม